บ้านเดี่ยวใจกลางระยอง เชิงเนิน สี่ห้องนอน ที่จอดรถจุใจ พาไปดูค่ะ วัชลียาบ้านและที่ดินสวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้พามาระยองอีกแล้วนะคะ กับบ้านเดี่ยวเขารีโนเวทเสร็จแล้ว พิเศษเลย สี่ห้องนอนที่จอดรถจุใจอย่างที่เห็น เปิดประตูเข้าไปดู มีใครอยู่บ้างไหมคะ มีใครอยู่ไหมคะอ่ะไม่มีไม่มีนั้นเข้านะคะอ่ะตาตามโอเข้ามาค่ะทุกคน บ้านคิวน่ารักเชียวค่ะ สี่โอรส ต้นไม้นี่ได้ธรรมชาติมาจากข้างบ้านแท้ๆเลยนะคะ บ้านก็เป็นสไตล์ดั้งเดิม แต่ว่ายังมีคงความน่ารักแล้วก็เอามารีโนเวทใหม่ใส่ความเป็นญี่ปุ่นลงไป เข้าข้างในสิเข้าข้างใน เดี๋ยวขอดูข้างๆที่สำหรับตากผ้าก่อนค่ะพี่น้อง ตรงนี้ตากผ้าได้โอเคอยู่ได้ค่ะ นี่คือเพิ่มสถาปัตย์สมัยร่วมสมัยเข้าไป พื้นหน้าบ้านนี่เขาเป็นทางเดินหินนะคะ เล็มหญ้าสักหน่อยก็สวยเลยทีนี้ฝนมันตกปะค่ะ เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า แต่เดี๋ยวค่ะ ก่อนจะเข้าข้างในสอดส่องหน้าบ้านให้ดูก่อน บ้านเขาจะอยู่บ้านเดี่ยวติดกันหมดเลยนะคะ กับโครงการบ้านอรุณเริ่มค่ะ แล้วก็เอามารีโนเวทใหม่ เอ้า เจ้าของบ้านเหรอคะ ใช่ไหม เอ้าไม่ใช่อาไปนั้นกลับบ้านค่ะป้าค่ะ ตามเข้ามาข้างในเลยนะคะ บ้านหลังนี้มีพื้นที่ หกสิบห้า ตารางวา สี่ห้องนอน สองห้องน้ำ โอ้โห กันเลยทีเดียวพอเข้ามาถึงในห้องโถงนะคะ กวาดเลนออกไปรอบๆ ให้มองรอบๆว่าห้องโถงนี้มีความกว้างประมาณ สี่คูณหก แต่ว่ามีเชื่อมต่อกันเป็นรูปตัว L กว้างค่ะ เชื่อมต่อกับครัว อันนี้เห็นห้องนอนห้องที่หนึ่ง ห้องที่สอง กวาดสายตาออกไปทางนู้นนะคะ มีห้องโถงตรงกลางห้องที่สี่ แต่โอจะพาไปดูครัวก่อน โอไม่ได้มาเพื่อขายอย่างเดียวนะคะ แต่สอดส่องให้กับพี่น้องด้วยค่ะ ว่าดีหรือเปล่า นี่เป็นเหล็กดัดทั้งหลังนะคะ เงินเข้าตลอดขออภัยค่ะ โอจะไม่ตัดเสียงออกแล้ว เงินมันเข้าค่ะ ถือว่าเฮงๆรวมกัน เข้าไปในครัวค่ะ เป็นพื้นต่างระดับ ซึ่งโอเคมากกับพื้นต่างระดับนี้ เพราะว่ามันเก็บเงินอยู่ในครัวไงคะ ดูฮวงจุ้ยให้พี่น้องไปด้วย ในครัวกว้างมากค่ะ ประมาณ สามคูณแปดคูณเก้ากันเลยแหละ เป็นตัวยาว และมีเคาน์เตอร์เป็นรูปตัว L ค่ะ จุดที่ยืนอยู่นี่คือห้องนอนตรงหน้าครัวนะคะ เวลาเปิดหน้าต่างมาเราจะเจอพื้นที่ว่างด้านข้างของบ้านด้านขวา ไม่ต้องกลัวค่ะ เพื่อนบ้านน่ารัก
เคาน์เตอร์ครัวค่ะ ดูดีเลยละ อันนี้ในส่วนของครัว เราอาจจะทำฮูดเพิ่มหรือว่าอะไรเพิ่มนะคะ แล้วก็เป็นเหล็กดัด เป็นรูปตัว L พื้นที่บริเวณครัวเนี่ยกว้างประมาณมีพื้นที่เหลือตรงนี้ ตรงนี้อาจจะเป็นโต๊ะนั่งกินข้าว อ่ะลองนึกภาพตามโอนะคะ หนึ่งห้อง สองห้อง เกือบสามห้องนะ ความยาวเนี่ย ความยาวของในครัวเนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำในครัว มีห้องน้ำในครัว พื้นที่กว้างยาวขนาดนี้ น่าจะเป็นสามเมตร ดูนะคะ ตรงนี้สามเมตรละคูณ โอ้โห คูณเก้าได้เลย ถือว่ากว้างมากในครัวเนี่ย ติดไฟเพิ่ม อ่ะ ลองนึกภาพตามโอนะคะ เหมาะ โอเค ดูดี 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 อันนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำในครัว โอ้โห นี่เป็นห้องน้ำในครัว โอ้ ใช้ได้เลย บ้านหลังนี้เขาติดเหล็กดัดทั้งหลังแล้วนะคะ พื้นที่ในครัวเดี๋ยวโอจะมาวัดให้ให้ดูอีกทีหนึ่ง อ่ะ พอออกจากครัวมา
เพราะว่ากันด้วยพื้นต่างระดับในครัวนะคะ ให้เราสังเกตดูเวลาซื้อบ้าน ถ้าเชื่อเรื่องฮวงจุ้ย พื้นต่างระดับประมาณนี้นะคะ เข้ามาในครัวแปลว่าเก็บทรัพย์เก็บเงินอยู่ค่ะ ถ้าพื้นครัวต่ำกว่านะคะ อันนี้โอจะพามาดูความกว้างของครัวเวลาที่เราเดิน ถ้าเราอยู่ในบ้านหลังนี้ โอจะเป็นตัวแทนพี่น้องนะคะ มันยาวจริงๆ อาจจะมีตู้โต๊ะยาวสำหรับครอบครัวเราที่มีสี่คนหรือให้เช่า ซื้อให้เช่าอย่างนี้ได้หมด เพราะว่ามันใกล้โรงงาน ออกจากห้องครัวมาดูห้องน้ำห้องรวมห้องกลางบ้านกันบ้างนะคะ ติดกับห้องรับแขก ห้องน้ำแบบโบราณโบราณ เงินเข้าอีกแล้วขออภัยค่ะ จะไม่ตัดเสียงเงินเข้านะคะ รวยๆไปด้วยกัน นี่ค่ะ เป็นแบบโบราณโบราณ โอจะพูดตามจริงแบบให้เห็นภาพชัดเจน ไม่ให้พี่น้องจะต้องมาคลางแคลงใจนะคะ เขาใช้กระเบื้องคอสโต ซึ่งมันเป็นสุขภัณฑ์ที่ทนคงทน พี่น้องจะมารีโนเวทเพิ่มก็ได้ อันนี้คือรีโนเวทมาระดับหนึ่งแล้ว แต่ยังคงว่าสิ่งใดสวยยังเอาไว้อยู่ เช่นคนเนี้ย เอาล่ะ เลิกดูห้องน้ำได้แล้วมาดูห้องนอน ห้องนอนห้องแรกพาไปที่ห้องนอนติดกับห้องรับแขก ห้องนี้กว้าง สามคูณสี่ แล้วก็มีเหล็กดัด มีหน้าต่างแค่ด้านเดียวนะคะ มีความสว่างแบบพอดี ห้องนี้จะมองออกไปเห็นห้องโถงด้านหน้าค่ะ เวลามีใครเรียกเรา อ้าว เห็นเราทันทีในห้องนี้ ออกจากห้องนี้โอจะพาไปห้องนอนห้องที่สองค่ะ ห้องที่สองเขาจะมีหน้าต่างสองด้านเลย ห้องนี้สว่างที่สุด และติดกับบริเวณหน้าบ้าน ซึ่งมองออกไปเห็นใครมายืนอยู่หน้าบ้านเราเห็นทันทีเลย มองออกไปเห็นสนามหญ้าหรือจะเพิ่มเติมเป็นสระว่ายน้ำก็ได้ค่ะ ห้องนี้มีความสว่างมาก ที่นี่ระยองเชิงเนิน อำเภอเมือง จังหวัดระยองนะคะ อยู่ใกล้กับโรงเรียนตากสิน ใกล้วัดลุ่ม ใกล้วัดพระเจ้าตากสินน่ะนะคะ อนุบาลระยอง ตลาดเอกสิน ตลาดสุจิระ ไปสวนสน ไปเที่ยวหาด บ้านเพ ได้ใกล้หมด ใกล้เซ็นทรัลพลาซ่าด้วยค่ะ พามาดูห้องนอนห้องที่สามค่ะ ห้องที่สามอยู่ติดกับห้องรับแขกห้องแรกเลยนะคะ มีหน้าต่างอยู่ด้านเดียว และก็เชื่อมต่อกับบริเวณครัวค่ะ ใครจะหยิบหอมแดงหยิบกระเทียมส่งมาในห้องนอนได้เลยค่ะ แล้วจะเอาไปทำไม ห้องนอนด้านนี้จะติดกับห้องรับแขกและมองเห็นเอาพื้นอุปกรณ์ทำมาหากินของโอค่ะ ขออภัย นี่คือห้องนอนห้องที่สี่ค่ะ ดัดแปลงมาเล็กน้อยนะคะ เป็นสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ มีแสงสว่างช่องกลมๆ อันนี้คือบริเวณกลางห้องโถงของบ้าน นี่ก็คือห้องนอนห้องที่สี่ค่ะ ไม่มีอะไรเล่นแล้วเหรอคะ เอาละค่ะ นี่ก็คือบริเวณหน้าบ้านนะคะ สนามหญ้ากว้างประมาณ ยี่สิบ ตารางวา ไปดูซิว่าอยู่ใกล้อะไรบ้าง นี่ก็คือพิกัดของเขาค่ะ ใกล้หลายบริษัทเขาเป็นบริษัทที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ถนนสุขุมวิทค่ะ เขาใจกลางเมืองจริงๆนะคะ อยู่ห่างจากเซ็นทรัลใกล้เซ็นทรัลประมาณนี้
เซ็นทรัลระยองอาจ
และใกล้หาดสวนสนประมาณนี้ค่ะ ก็คือแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่อาศัยโรงเรียนความสะดวกสบายใกล้หมดเลย เอาละเงินเข้าอีกแล้วค่ะ
หน้าบ้านเป็นอย่างนี้ เธออะลูกค้าได้นึกออกว่า เออ บ้านแบบนี้ก็ต้องแสดงให้ดูว่า
ให้โอกาสเขาหน่อยค่ะมีหนุ่มมาแซวหน้าบ้าน
ป้าเป็น <laughs> ว่าอยู่บ้านหลังเนี้ย ได้ฟีลแบบนี้ สนามหญ้าประมาณ ยี่สิบ ตารางวาค่ะ ทำสระน้ำได้ด้วยนะ เหลือ กู้ กู้ให้เหลือแล้วก็เอามาทำสระว่ายน้ำหน้าบ้าน
ชอบถูกใจใช่กดเลิฟหรือโทรมา ศูนย์ แปด สอง สี่ หก หนึ่ง สี่ หก หก ห้า นะคะ จะอยู่เองจะให้เช่าเหมาะหมด เพราะว่าเขาอยู่ใกล้โรงงาน โรงเรียน ตลาดสด เซ็นทรัลพลาซ่า ทุกๆอย่างเลย แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ